ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณหมีค่ะ
ครูติ๋มค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยเด็กๆอยากทราบไหมคะว่านิทานมีชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
วันนี้นะคะเป็นนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวค่ะคุณหมี
ใช่แล้วค่ะนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวเด็กๆพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเด็กๆรับชมได้แล้วค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูและลูกหมูสามตัว มีชื่อว่า หมูตะ หมูต้อม และหมูตุ๋น อาศัยอยู่ด้วยกัน หมูตะ หมูต้อม หมูตุ๋น อยู่ไหนกันจ๊ะ ออกมาหาแม่หน่อยเร็ว แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
มาแล้วครับคุณแม่
แม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับพวกเราเหรอครับ ผมกำลังเล่นเกมสนุกเลยครับ
ผมก็กำลังดูการ์ตูนสนุกเลยครับ
ผมก็กำลังเก็บของเล่นในห้องอยู่ครับ นี่แหละ เรื่องที่แม่จะคุยกับลูกทั้งสาม ตอนนี้ลูกอยู่กับแม่มันสบายเกินไป แม่อยากให้ลูกๆทั้งสามออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง สร้างบ้านด้วยตัวของลูกเองเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกหมูทั้งสามตัว จึงออกเดินทางเข้าไปในป่า หลังจากนั้นทุกคนจึงจับจองพื้นที่ และแยกย้ายกันไปสร้างบ้านของตัวเอง
เอ๊ะ เราจะสร้างบ้านกับอะไรดีนะ เอาแบบรวดเร็วเบาและไม่เหนื่อย อ๋อ รู้แล้ว เราสร้างบ้านกับฟางดีกว่า เบาดี หาง่ายด้วย เอ๊ะ เราจะสร้างบ้านกับอะไรดีเนาะ เอาแบบพออยู่ได้และไม่ยากเกินไป อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว เอาเศษไม้ไปสร้างบ้านดีกว่า ตอกไม่กี่ทีก็เสร็จ
เอ๊ะ บ้านของเราต้องมีความแข็งแรง เพราะเราอยู่ในป่าเพื่อป้องกันลมพายุกับสัตว์ร้ายต่างๆ งั้นเราจะสร้างบ้านด้วยอิฐดีกว่า ดูแล้วมันแข็งแรงดีและมีความคงทนด้วย หลังจากที่หมูตะและหมูต้อมสร้างบ้านเสร็จแล้ว จึงชวนกันไปดูบ้านของหมูตุ๋น
หมูตุ๋นสร้างบ้านเสร็จหรือยัง ของพวกพี่เสร็จกันตั้งนานละ
เสร็จพอดีเลยครับ บ้านของผมทำจากอิฐ เลยใช้เวลาในการสร้างบ้านนานหน่อยครับ เอ๊ะ ผมว่านี่มันก็จะมืดค่ำแล้ว เรารีบเข้าบ้านกันเถอะครับ กลางคืนมันอันตรายมากเลยนะครับ ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องของ
เจ้าหมูน้อย ข้ารู้ว่าเจ้าแอบอยู่ในบ้าน เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ
ข้าไม่เปิดหรอก เปิดประตูก็โดนเจ้าจับกินนะสิ
ถ้าเจ้าไม่เปิดประตู ข้าจะเป่าให้บ้านเจ้าพังเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
อ้าบ้านของข้าพังเสียแล้วไปดีกว่า
เจ้าหมูน้อย ข้ารู้ว่าเจ้าแอบอยู่ในนี้สองตัว เจ้าเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ
ข้าไม่เปิดหรอก เปิดประตูก็โดนเจ้าจับกินนะสิ
ถ้าเจ้าไม่เปิดประตู ข้าจะเป่าให้บ้านเจ้าพังเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้บ้านของข้าพังเสียแล้วไปดีกว่า
เจ้าหมูน้อยทั้งสามตัว ข้ารู้ว่าเจ้าแอบอยู่ในบ้าน เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ
ข้าไม่เปิดหรอก เปิดประตูก็โดนเจ้าจับกินนะสิ
ถ้าเจ้าไม่เปิดประตูให้ข้า ข้าจะเป่าให้บ้านเจ้าพังเลย หนึ่ง สอง สาม
เจ้าไม่สามารถพังบ้านของข้าได้หรอก เพราะบ้านของข้ามีความแข็งแรงและมีความคงทน
เอ๊ะ ทำไมบ้านไม่พัง ทำไมบ้านแข็งแรงขนาดนี้ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย อ๋อ ข้ารู้แล้ว ข้าปีนขึ้นปล่องไฟเลย โอ๊ย ทำไมร้อนจังเลย ลูกหมูทั้งสามตัวทำไมเจ้าฉลาดขนาดนี้ ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่กลับมาบ้านนี้อีกต่อไป
เย้
ดีใจจังเลย
ดีใจจังเลยเจ้าหมาป่าไปแล้ว ต่อไปนี้ พี่จะขยันและอดทนให้มากขึ้น พี่ขอบใจน้องๆมากเลยนะ ที่ช่วยเหลือพวกพี่
พี่ก็จะขยันและอดทนเหมือนกันนะ
ครับ เราทั้งสามคนพี่น้องจะรักกันและคอยช่วยเหลือกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ จากนั้นลูกหมูสามตัวก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข